ข่าวดี ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุด เช็ควันโอนเงินเข้าบัตรคนจน เดือนธันวาคมนี้ รับกี่บาท เงินอะไรบ้าง ดูด่วน ก่อนจะไปรับชมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุด เช็ควันโอนเงินเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรคนจนรายเก่าจำนวน สิบสี่จุดห้าสี่ ล้านราย สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ เช็คไทม์ไลน์วันโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดังนี้ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสูงสุด เก้าร้อย บาท ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปได้ ได้แก่ หนึ่ง วงเงินซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขสห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล และขสมกห้าร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขต กทม และปริมณฑล รวมทุกรายการของวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งเงินรูดซื้อสินค้าเงินค่าก๊าซหุงต้มและเงินค่ารถโดยสารสาธารณะ รับสูงสุดอยู่ที่คนละ เก้าร้อย บาท รายการต่อไปวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าบัตร สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ ได้แก่ เงินคืนค่าไฟฟ้า ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน เงินค่าไฟฟ้าสามารถกดเป็นเงินสดได้ ต่อไปเงินคืนค่าน้ำประปา ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย บาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้ชำระเองทั้งหมด เงินค่าน้ำประปาสามารถกดเป็นเงินสดได้ รายการต่อไปวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าบัตร สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ ได้แก่ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังและเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ